Club Friday The Series ตอนคำสาบาน ชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันมายาวนานอย่างมีความสุข ด้วยความรักความผูกพันมากมายที่มีต่อกัน จนถึงขั้นให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าจะรักเธอไปทั้งชีวิต ถึงเมื่อไหร่ที่ผิดคำสัญญานี้ขอให้ต้องตาย ใครจะคิดว่าคำพูดที่พูดกันด้วยอารมณ์รักมากในวันหนึ่ง จะย้อนกลับมาเป็นจริง แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ ความไม่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความจริงของคำว่ารัก นัดกับวันใหม่คือคนสองคนที่รักกันมาก แต่ปัญหาโควิดก็ทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยน ธุรกิจที่สร้างมาด้วยกัน เกิดปัญหาจนต้องปิดกิจการ จากที่เคยทำงานด้วยกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ก็ต้องแยกย้าย ต่างคนต่างหางานใหม่ นัดได้งานที่ต่างจังหวัด แต่ก็จะกลับมาหาวันใหม่ทุกวันหยุด ไม่รู้ว่าระยะทางที่ไกลทำให้ความรักเปลี่ยน หรือจริงๆแล้วเป็นแค่สิ่งที่มายืนยันว่า ที่บอกว่ารักกันมากนั้นมันไม่จริง นัทเคยเป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทเล็กๆ แต่ต้องปิดตัวเพราะพิษโควิด จนต้องไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด เป็นคนจริงจัง เชื่อมั่นในความรัก แต่พอทุกอย่างเปลี่ยนไป อยู่ในที่ทำงานใหม่ บรรยากาศใหม่ เจอคนใหม่ๆ ก็เริ่มเปลี่ยนใจ เผลอไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใหม่ รู้สึกผิด แต่ก็สายเกินไป วันใหม่ สาวสวย เป็นคนเก่ง บุคลิกดี มีความรู้ความสามารถ ทำงานเก่ง ช่างพูด ช่างเจรจา เชื่อมั่นในความรักและคำสัญญา แต่ในที่สุดก็พบว่าไม่มีอะไรแน่นอนในความรัก ที่ทำงานใหม่ บรรยากาศใหม่ และที่สำคัญผู้ร่วมงานใหม่ ทำให้พฤติกรรมของนัทเปลี่ยนไป จากที่เคยโทรหา จากที่เคยกลับมาหาทุกสุดสัปดาห์ ทุกอย่างเริ่มไม่ปกติ วันใหม่สงสัย แต่ก็ยังมั่นใจในคำสัญญา สุดท้ายเมื่อทุกอย่างเปิดเผยว่า นัทมีคนอื่น วันใหม่เสียใจมาก หลังจากใช้ความพยายามในการยื้อจนสุดความสามารถ แต่ไม่เป็นผล ก็ตัดสินใจเดินออกมาอย่างเข้าใจแล้วว่า คำสัญญาว่าจะรักกันทั้งชีวิตนั้นมันไม่มีจริง เมื่อขอสาบานว่าเราจะรักและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความเป็นจริงของคำว่าความรัก เมื่อรักครั้งนี้มีคนที่ไม่รักษาคำสาบาน สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันต่อได้ในซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series ตอนคำสาบาน ออกอากาศทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด